สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เป็นเวลา ห้าโมงสี่สิบหกนาทีนะคะ ยังไม่มืดเลย แต่ว่าวันนี้อากาศครึ้ม ไม่มีแดดเหมือนเมื่อวานนะ แต่เขาบอกว่าร้อน อุณหภูมิเขาพยากรณ์เอาไว้เมื่อเช้าโบทฟัง จริงๆแล้วไม่เช้า เพราะตื่นมากี่โมง ก็เช้าอยู่นะ เพราะตื่นมาประมาณ สิบโมงครึ่ง วันนี้ลืมตั้งนาฬิกาปลุก ก็เลยตื่นมาสอนภาษาอังกฤษ นักเรียนไม่ทัน <laughs> โอเคนะคะ ก็วันนี้เนี่ยนะ โบทมี มีของหนึ่งอย่างจะเอามานำเสนอสำหรับป้าโอ๊ตเองนะ คนอื่น คนอื่นเขาทำกันเก่งๆ ทางโภชนาการนะคะ ของโอ๊ตไม่ใช่โภชนาการนะ แค่จะเอามานำเสนอ เพราะว่าไม่เคยทำมาก่อน เมื่อวานนี้ก็ทำ ทำอาหารจานอร่อย <laughs> ที่ทำตามภาพในบล็อกอินเทอร์เน็ตของ ของแม่ครัวคนเก่งคนหนึ่งจำชื่อเขาไม่ได้แล้ว แต่ว่า save เขาไว้แล้ว ดูจาก ดูจากบล็อกเขาแล้วอาหารแต่ละอย่างแล้วเออหน้าตาน่าอร่อย คือพวกทำอาหารไม่เก่งอ่ะ ไม่ชอบทำด้วย อะไรที่ว่าง่ายๆสำหรับหลายๆคน ก็ยังเป็นสิ่งที่ยากสำหรับโบเพราะทำไม่เป็นไง อ่ะ เมื่อวานนี้ทำไปคือกุ้ง กุ้ง ราดซอสมะขาม เดี๋ยวจะเอา จะเอาบล็อกเขียนไว้ให้ดูแล้วกันนะคะ ว่าเป็นยังไงนะ แล้วก็วันนี้นะคะ มันเนื่องมาจากเมื่อวานนี้ที่ทำซอสมะขามไง ก็ใช้ซอสไปไอ้มะขามทำซะเยอะเลยอะ แล้วมันเหลือตอนแรกว่าเออเดี๋ยวจะเก็บไว้ทำอีกไง หรือไม่ก็จะเอาไว้ราด ราดเนื้อหมูเนื้อไก่อะไรก็ราดว่าจะราดอ่าซี่โครงกระดูกหมูอ่ะก็จะทำปกติทำให้ให้มิสเตอร์กิน แต่ว่ามิสเตอร์เขาไม่ชอบซอส มันก็จะเลยเออมันอร่อยจะทำเอง ปรากฏว่าคิดช้าไปหน่อยไง ดันต้มใส่น้ำต้มเป็นน้ำมะขามไปแล้ว จำได้ว่าในตลาดที่ไทยอ่ะเขามีน้ำมะขามขายด้วยนะโบก็ไม่เคยซื้อดื่มหรอก เพราะว่าคิดว่าเออมันน่าจะเปรี้ยวๆแล้วปลาแรมเพราะมะขามรสมะขามเปียกอะเนอะ แต่เคยได้ยินนะเขามีประโยชน์อะไรบ้างจำไม่ได้เหมือนกัน ต้องไปอ่านหาในอินเทอร์เน็ตแล้วกันนะคะ ถ้าใครสนใจนะ แต่ถ้าใครรู้อยู่แล้วอันนั้นก็ก็ดีค่ะ ซึ่งโอ๊ตไม่รู้หรอกว่ามีประโยชน์อะไรบ้าง แต่ว่ารู้ว่ามีประโยชน์นะคะ ก็เลยทำสำเร็จ <laughs> นี่ไง อร่อยนะ นานๆ นานๆจะดื่มทีใช่ป่ะ น้ำมะขาม อร่อย อืม หวานชื่นใจ หวานเปรี้ยว แล้วก็มีข้าวโพดต้มด้วย นี่นี่นี่ชอบกินนะคะ นี่แหละคือ อุ้ย คือสิ่งที่ภูมิใจนำเหนอ ต้มน้ำมะขามดื่มเป็นแล้วนะ อืม ชีวิตที่ต่างประเทศก็อย่างเงี้ยแหละ หลายๆอย่างที่ตอนอยู่ไทยอะโบททำไม่เป็นไม่เคยทำกับข้าวเนี่ย ทำไม่เป็นเลย เพราะว่าอยู่เมืองไทยไปหาซื้อกินได้ใช่ป่ะ โอเคเจียวไข่เป็นทอดไข่เป็นนั่นแหละ อื่นๆอ่ะไม่เป็นหรอกกะเพราก็มั่วๆเอาก็พอทำได้อะแต่แต่ว่า ไม่ได้ทำอ่ะอยู่ไทยซื้ออ่ะนะคะ แล้วก็มาเนี่ยทำข้าวมันไก่ทำซาลาเปาโอ้ทำหลายอย่างหลายสิ่งเปิดดูจากอินเทอร์เน็ตแหละส่วนใหญ่อะแล้วเป็นคนที่ไม่ ไม่ทำตามสูตรใดๆทั้งสิ้นน่ะขี้เกียจอ่าน มันเป็นเพราะว่าเราไม่ชอบด้วยไงแล้วก็ไม่สรรหาก็พยายามแล้วนะแต่ว่า แต่ว่ามันไม่ไหวอะยอม ไม่เอาคือไม่มีใจอะอย่างไม่เหมือนถ่ายรูปไงถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะไรเงี้ยถ้าสนใจนี่โบทแทบอ่านอ่านทุกตัวอักษรเลยนะ <chuckles> แต่อันนี้ไม่ชอบจริงๆอะไม่สนใจอะไม่ไม่อยากแต่ว่ามันต้องทำ มันเป็นเหตุการณ์บังคับทำต้องทำอะมันไม่ใช่ไม่มีทางหลีกเลี่ยงอะว่างั้นนะคะ ก็ได้วันนี้นะคะน้ำมะขามอร่อยอร่อยไว้ดื่มนะคะแล้วก็ โบจะอวดนะคะนี่น่ารักปะ ชอบจริงเลยอ่ะซื้อของ eBay แต่ของจีนนะถูกๆพวกไอ้ซองเซิงอะไรเยอะแยะบางทีก็เย็บเองอะไรที่ที่อยากได้น่ารักน่ารักก็ไม่เย็บอ่ะก็ก็ซื้อมานี่น่ารักปะ โบถอยไอ้นี่มาไง ติดตอนนี้เล่นเกมตอนนี้เจอเกมใหม่ยิ่งเล่นตลอดเลยจอเล็กๆอ่า ของ Samsung นะคะ เป็น Android ไม่ได้ไม่ได้ถอยของ Apple เพราะว่า Apple มันแพงเพราะมีคอมพิวเตอร์แล้วมีแล็ปท็อปแล้วอะแต่ว่าอยากได้บ้างเพราะว่าเล่นเกมไงติดเกมติดเกมของ ของจากเครื่องของมิสเตอร์ก็เลยเอามาเล่นอยากเล่นมั่ง ก็เลยซื้อตัวเล็กของมิสเตอร์ว่าซื้อเป็น iPad ให้เขาก็ ก็หลักร้อยอะนะหลักร้อยของที่นี่ก็ประมาณ ก็หลายตังค์ของเมืองไทยอะนะเออสำหรับป้าโอ๊ตนะมันหลายตังค์ทั้งนั้นแหละเพราะว่าตังค์ไม่ได้แทงใช้ตังค์ตัวเองใช้ตังค์ของมิสเตอร์ก็ต้องช่วยมิสเตอร์อันไหนที่ประหยัดได้ก็ประหยัดนะคะขนาดประหยัดแล้วก็มีใช้ฟุ่มเฟือยบ้างแหละนะ เพราะว่า ถ้าเราเราไม่เปรียบเทียบกับใครแล้วเราก็ไม่ ฟุ้งเฟ้อมาก ก็พยายามใช้ว่าเออตามอัตภาพอะแหละใช้บ้างเพราะว่า พี่เตอร์บอกเงินมีไว้ใช้เนอะทำงานมาก็ต้องใช้ใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวตายไปแล้วจะไปใช้เงินได้เมื่อไหร่ก็ไม่ใช่ป่ะแต่อยากมีมากไหมก็อยากมีนะแต่ถ้ามันหาไม่ได้ก็ไม่ดิ้นรนน่ะ นะคะ เอาล่ะ โอเค วันนี้ก็เมาเท่านี้จริงๆแล้วจุดประสงค์คือน้ำมะขามของป้าโอ๊ตภูมิใจนำเหนอ <laughs> แล้วเดี๋ยวก็จะหม่ำๆข้าวโพด แล้วก็เล่นเกมด้วยนะคะ ไปแล้ววันนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ขอบคุณที่มาฟังจนจบนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บอุ๊ย <laughs>